วันนี้เองที่จัดงานของ Friend of Destiny แล้วก็ฉลองครบรอบ 7 ปีอะครับ โดยมีคุณแอฟเป็น brand ambassador ที่ยาวนานอยู่แล้ว และเสริมทัพด้วย ทั้งคุณหยิ่นและคุณวอเอง มาช่วยในเรื่องของการชวนเพื่อนๆเข้ามาอยู่ในแก๊งเดียวกันกับทางของ Destiny Clinic จริงๆแล้วได้ด้วยการเติบโตของทางแบรนด์ หรือว่าความประสบความสำเร็จ เรามีฐานลูกค้าที่เยอะอยู่แล้วอะครับประมาณ 10,000 ท่านขั้นต่ำอยู่แล้วใน 7 สาขา ซึ่งอันนี้ก็จะมาตอกย้ำในการที่จะได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ กลุ่ม gen ใหม่ๆ หรือกลุ่มคนรุ่นใหม่ เข้ามาตอบโจทย์ในการดูแลผิวต่างๆ หลังจากนี้ ครับผม ครับ
อย่างพี่แอฟเป็นยังไงบ้างครับกับการปฏิบัติหน้าที่เป็น brand am
มาอย่าง ยาวนาน
<laughs> ก็ในส่วนตัวนะคะรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้เป็นตัวแทนนะคะ เป็น brand ambassador ของ Destiny Clinic มา 7 ปีแล้วนะคะ ก็คือก้าวเข้าสู่ปีที่ 7 นะคะ แห่งความประสบความสำเร็จของ Destiny Clinic แอฟก็รู้สึกมั่นใจกับ Destiny Clinic ในการวางใจให้ทาง Destiny Clinic เนี่ยดูแลสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพภายในสุขภาพผิว แล้วก็รูปร่างของแอฟมาโดยตลอดค่ะ แล้ววันนี้ก็รู้สึกยินดีมากๆนะคะ ที่จะได้ต้อนรับนะคะทั้งน้องหยิ่นน้องวอนะคะ เข้ามาเป็น Friend of Destiny นะคะ ก็เรียกได้ว่าเข้ามาช่วยสร้างความสดชื่น ความน่ารักนะคะ เพิ่มความน่ารักให้กับ Destiny Clinic อีกนะคะ แล้วก็เชื่อว่าน้องๆก็จะยิ่งดึงแฟนๆ ให้มาร่วมเป็นครอบครัวของ Destiny Clinic ให้ครอบครัวเราใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ค่ะ
ความพิเศษของ Destiny ของสำหรับพี่แอฟเป็นยังไงบ้างครับผม
สำหรับแอฟคืออย่างแรกเลยนะคะ คือที่ที่แอฟวางใจให้ดูแลสุขภาพทั้งสุขภาพผิวแล้วก็รูปร่างแล้วก็สุขภาพภายในค่ะ แอฟรู้สึกว่า ความที่แอฟเชื่อใจได้วางใจได้กับ Destiny Clinic เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ต่อมาแน่นอนเรื่องของบุคลากรที่มีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็เทคโนโลยีนวัตกรรมที่ล้ำสมัยที่คุณไอซ์ไม่เคยหยุดที่จะนำเครื่องที่ทันสมัยเนี่ยเข้ามาดูแลเรานะคะ เพื่อให้เราได้ผลที่ดีที่สุด เพื่อจะแก้ปัญหาไม่ว่าใครมีปัญหาทางด้านผิวหรือรูปร่างหรืออะไรเนี่ย คุณไอซ์ก็จะหาเครื่องที่จะช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ให้ได้เสมอค่ะ
สารรับหน้าที่เป็นออฟโเป็นยังไงบ้างกับการได้รับตำแหน่งนี้ปีแรก
ก็ตัดภาพมา สองคน ก่อนเลย
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็สบายใจครับ เพราะว่าทำงานกับ Destiny มาหลายครั้งแล้วก็รู้สึกว่าทีมงานเป็นกันเองมากๆครับ แล้วก็ได้เข้ารับการบริการหลายครั้งเหมือนกันก็มั่นใจ แล้วพอได้มาทำงานเป็น Friend of Destiny เนี่ยก็รู้สึกว่ามันสบายใจ เพราะว่าเป็นแบรนด์ คลินิกที่เราชอบด้วย แล้วก็เราก็ได้ทำเป็นตัวแทนที่กระจายเพื่อเพิ่มครอบครัวให้เราใหญ่ขึ้น มันก็ทำงานสนุกแล้วก็สบายใจมากครับ
ครับผมก็คืออย่างที่พี่วอพูดเลยคือ เป็นลูกค้าที่มากกว่าลูกค้าคือแรกๆเรามาด้วยลูกค้าแล้วพอทำงานร่วมกันมากๆปุ๊บเขาก็ดูแลเราจริงๆไม่ใช่แค่มาพูดบนเวทีอะไรเงี้ยก็จะมีการชักชวนมาตลอดว่าว่างก็เข้ามาทำนะแบบทำงานอันนั้นหนักๆก็เข้ามาดูแล อะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆร่วมงานกับ Destiny เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ให้พวกเราได้เจอแฟนคลับมากมายขนาดนี้ครับก็ดีใจมากที่วันนี้ได้มาร่วมทัพครับดีใจ
จริงๆเราสองคนมีปัญหาอะไรไหมสำหรับวัยรุ่นอย่างเรา ได้อยู่
ทำไมไม่มีคำถามนี้บ้างอะสำหรับวัยรุ่นอย่างเรา
พี่แอฟอยู่มา7 ปีแล้วน่าจะคำถามมันยาวไงคำถามมันหนักอันนี้ต้องวัยรุ่นอย่างเรามีปัญหาอะไรที่ต้อง
ผมว่าจริงๆทุกคนมีแน่นอนเพราะว่าเราอาศัยอยู่ในกรุงเทพแล้วกันเป็นจังหวัดที่มลภาวะมลพิษควันเนี่ยเยอะมากผมว่าทุกคนได้พบเจอเพราะฉะนั้นก็ ทุกเพศทุกวัยแหละได้เจอเพราะฉะนั้นก็เข้ามาดูแลตัวเองครับเราก็เจอเนี่ยมันก็ทำให้เกิดผดเกิดสิวพอให้ Destiny ดูแลก็ดีครับทำให้เรามั่นใจกว่าเดิม
ผมนับเป็นวัยรุ่นไหมครับเนี่ย
นับ
นับอยู่เหรอ
เราวัยรุ่นเหมือน
ตอนปลายนะครับ ก็น่าจะเป็นปัญหาสิวหนุ่มนะครับ
อะไรนะสิวนุ่มสิวนุ่มโอ้
ตอนปลายแล้วกันฮะ ก็คือผมก็มีปัญหาสิวเจอมลภาวะอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเราปั้นดินด้วยเราก็เจอฝุ่นดินอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ Destiny เลยครับทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสเพราะว่าผมเชื่อว่า คือการที่มีผิวดีมันคือพื้นฐานของการความมั่นใจในการที่จะออกไปเจอผู้คนอะไรต่างๆครับ
ให้คุณไอซ์กับคุณแอฟฝาก Destiny กับงานวันนี้ก็จะ ขยับขึ้นมาข้างหน้านิดนึง
ครับ
พี่แอฟเดินหน้ามา
ทำไมถึงเป็นคุณไอซ์กับคุณแอฟดูอยู่จนแบบ
อยู่จะ
เป็นทีมบริหารด้วย
7 ปีแล้วปีหน้าต้องมีอีกอ่ะ
ทีมบริหาร
ขยับขึ้นมากับฝาก Destiny
ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะแอฟรู้สึกยินดีมากๆเลยที่ครอบครัวเราได้ไหมคะ
แล้ว
<laughs> ครอบครัวเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็จากที่แฟนๆนะคะมีลูกค้าของ Destiny Clinic เนี่ยที่เป็นลูกค้าประจำแล้วก็ทั้งบอกต่อ แล้วก็ตอนนี้จะมีคนที่มาช่วยบอกต่ออีกนะคะ อีกเป็นแรงใหญ่ ๆ เลยที่จะดึงแฟนๆเข้ามา ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจอยากจะดูแลสุขภาพผิวและรูปร่างเนี่ยอย่ารอช้านะคะเมื่อกี้น้องๆก็บอกบนเวทีแล้ว คิดแล้วทำเลยค่ะ รีบเข้ามาปรึกษาเลย ยังไม่มั่นใจอะไรไม่เป็นไรนะคะ เข้ามาคุยกันก่อน เพราะว่าที่นี่จะให้คำปรึกษา แล้วก็แก้ปัญหาของคุณได้อย่างดีที่สุดตรงจุดที่สุดค่ะ
ครับฝาก สำหรับผมเองฝาก Destiny Clinic ตอกย้ำความมั่นใจอย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่คุณแอฟเองก็อยู่กับเรามายาวนาน ผมว่าความมั่นใจกับความเชื่อมั่นเป็นสิ่งสำคัญ แล้ว โลกทุกวันนี้ผมเชื่อว่า ความ เขาเรียกว่าการสัมผัสกับประสบการณ์ที่จริงนะครับ เป็นสิ่งสำคัญที่สุด และที่สำคัญก็เป็นเสียงหนึ่งที่ยืนยันกับการที่อยู่ยาวนานที่ให้ทางเราได้ดูแล แล้วก็มีทั้งของทางคุณหยินกับคุณวออีกมาเสริมทัพในส่วนของกลุ่มคนรุ่นใหม่อย่างที่แจ้งแต่ตอนต้นนะครับ ทางเราเองจะพยายามสร้างความ เข้าใจในกลุ่มความต้องการของลูกค้าหลาย ๆ ท่าน ทุกเทคโนโลยีทุกนวัตกรรมต่างๆ สามารถที่จะตอบโจทย์ทุก ๆ ปัญหาผิวของลูกค้าทุก ๆ ท่านแน่นอนทำแล้วสวยแน่นอนทำแล้วดูดีแน่นอนครับ แค่มีวินัยในการเข้ามาหาเราแค่นั้นเองครับ ฝาก Destiny Clinic ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
insert นิดนึงนะครับผม
พี่แอฟใส่เสื้อสีฟ้าหล่อมากเลยเนาะ
อะไร
เฮ้ยสวยมากเลยเนาะ
ไม่อะไร ไม่เตรียมไม่เตรียมไม่ทักเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรลุงแห้งๆไป
อุ้ย
ตรง น้องแบมยืนตรงงอๆนะครับ แปลกๆหรอ
อยาก